สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีข่าวชิ้นหนึ่งเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นกับคุณหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับซึ่ง ขออนุญาตที่จะไม่นำเอาคลิปเสียงตัวที่ว่านี้มาเผยแพร่ออกอากาศนะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นการชี้นำ ถ้าเกิดสนใจจริงๆเนี่ยลองเปิดหาฟังดูกันแล้วกันนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าแชร์ว่อนเจ้าของร้านต่างแดนขู่ใช้ความรุนแรงกับหมอพรทิพย์ เนื้อหาใจความนะครับในขณะที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอของผู้ที่ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งซึ่งอ้างตัวว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ประเทศไอร์แลนด์ กำลังใช้คำพูดขับไล่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา และคณะที่ติดตามไปด้วยในขณะที่เข้าไปใช้บริการร้านอาหารของตัวเองแล้วก็ชี้นิ้วให้นักการเมืองออกไปทันทีในขณะที่นักการเมืองก็ไม่ได้มีท่าทีตกใจนะครับและก็ไม่ได้ตอบโต้เจ้าของร้านแต่อย่างใด ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ มีชาวเน็ตซึ่งมีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของเจ้าของร้านคนนี้ ได้มีการเปิดเผยคลิปชายคนดังกล่าวขู่ว่าจะเอาให้ตายขับรถชนหมอพรทิพย์ก่อนที่จะเดินทางไปยังร้านด้วยนะครับ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง บอกว่าทุกคนคะคลิปหลักฐานแสดงให้เห็นว่าคุณอารีอเล็กซานเดอร์ได้ข่มขู่ว่าจะขับรถชนหมอพรทิพย์ หนูต้องการส่งหรือว่าช่วยกระจายข่าวให้ชาวไอร์แลนด์รับรู้ค่ะโดยเฉพาะคนที่เมืองที่เขาอยู่กันอาจจะต้องระวังตัวถ้าเกิดคนนี้เขาแค้นใครเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้อันตรายมากนะคะ อีกคนนึงก็ให้ความเห็นนะครับบอกว่า 1. เป็นลูกจ้าง แต่ทำตัวเป็นเจ้าของร้าน 2. ไล่ลูกค้าออกจากร้านแล้วถ่ายคลิปอัพโซเชียลประจานเพราะเหตุทัศนคติทางการเมืองต่างกัน สีผิวต่างกันร้านนี้น่าจะโดนรัฐบาลท้องถิ่นเล่นงาน ประการที่ 3 ร้านนี้จะไล่ออกหรือไม่ประเทศนี้คนน้อยคนหางานทำยาก ประการที่ 4 คนนี้ถ้าดูจากชื่ออารีอเล็กซานเดอร์และดูไลฟ์สไตล์เป็นกระเทยที่มีรสนิยมสูงลิบ ประการที่ 5 ขู่ว่าจะขับรถชนอันนี้เสียวไส้แทนคุณเธอว่าจะได้นอนตะแลงแกลงที่ประเทศอันหนาวเหน็บ ประการที่ 6 การเมืองสีส้ม ไม่รับผิดชอบอนาคตสาวกที่คลั่งทั้งสิ้นโง่เองนี่คะ ประการที่ 7 เราต้องช่วยกัน save คุณหญิงหมอให้ท่านรู้ว่าท่านทำในสิ่งที่ถูกกำลังใจมีให้เยอะ แล้วก็ปิดท้ายนะครับที่ประโยคที่บอกว่ากรณีอารีอเล็กซานเดอร์ bullshit ใส่คุณหญิงหมอและขู่ฆ่าเนี่ยข่าวช่องจุดๆบอกว่าคนในโลกโซเชียล 90% เห็นด้วยกับที่นางทำแบบนี้ ข่าวช่องนี้เนี่ยโกหกนะครับ เพราะว่านางอารีอเล็กซานเดอร์เนี่ยปิดเพจของร้านปิด Facebook ของตัวเองจาก public ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วรับทัวร์ลงถูกกระหน่ำด่าจนทนไม่ไหว ถ้าข่าวเป็นเรื่องจริงเนี่ยผมคงจะต้องตั้งคำถามว่าด้อมส้วม จะต้องเลวชาติขนาดไหนครับที่ยกย่องชื่นชมนิยมคนโรคจิตที่ไปขู่ฆ่าคนนะครับ